สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สี่ เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สิ่งใดจะบังเกิดปรากฏขึ้นแก่ชีวิตของคุณในวันนี้นะคะ วันที่สี่ เดือนสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ คุณเป็นคนแบบไหน อ่ะ ใครคือคุณ คุณคือพลังงานของใคร จะตรงหรือไม่ตรงมาดูกันก่อนนะคะ ของคุณความเป็นคุณสามใบนะคะ ใบแรกคุณเป็นคนที่จิตใจดีมาก เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คุณเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่เป็นเจ้าหนูจำไมอ่ะ เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ คุณค่อนข้างที่จะได้รับความอิจฉาริษยาจากผู้คน เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนที่คือดีกับใคร บางคนมีความรู้สึกว่าทำคุณคนไม่ขึ้น อันนี้คือพลังงานของคุณหรือเปล่า คร่าวๆนะคะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าถ้าสามใบนี้คือคุณไปต่อค่ะ สิ่งใดที่จะบังเกิดปรากฏขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ วันที่สี่เดือนสี่ปีสองพันยี่สิบสี่ค่ะ Hermit Death และ The Sun มาปิดกันหน่อยนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือคุณจะมีพลังงานแห่งการที่คุณรักสันโดษขึ้นมาเลย คุณเบื่อหน่าย คุณรู้สึกว่าคุณอยากตัดจบกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกปัญหา และคุณได้ใช้สติปัญญา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คู่กาย คู่จิตวิญญาณของคุณ เหมือนกับว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะต้องปลงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ละทิ้งความวุ่นวาย จบสิ้นปัญหา ปัญหาเคราะห์เข็ญเวรกรรมนั้นจบสิ้นแล้ว และนับจากนี้จะมีแต่สิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตของคุณ ไม่ว่าคุณหยิบจับสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างเหมือนไพ่เดอะซันนี้ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ คุณเชื่อมั่นอย่างนั้นว่าชีวิตคุณต้องต้องดีขึ้น มันต้องดีขึ้น ไม่ คือไม่ว่าจะเผชิญกับสิ่งใด ไม่ว่าจะเผชิญกับอะไรอยู่ ก็คือมันต้องดีขึ้นอย่างแน่นอน ใครก็ตามนะคะที่มีความทุกข์มากเหลือเกิน ทุกข์ใจทุกข์กายก่อนหน้านี้ คุณเป็นคนที่ไม่ยึดติดอะ วันนี้คุณไม่ยึดติดแล้ว คุณปล่อยวางแล้ว ซึ่งความทุกข์คุณปล่อยวางแล้ว ซึ่งปัญหาทุกอย่าง วันนี้นับจากนี้ชีวิตของคุณจะเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับไพ่เดอะซันนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆรับเอาแต่พลังงานดีๆเข้ากลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ